ตัวชุดไฟหน้านะครับก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light ล้อแม็กนะครับเป็นสีดำขอบ สิบแปด นี่คือหล่อๆเลยนะครับตัดเข้ากับตัว บอดี้ตัวรถมากๆเลยครับ ตัวเบาะหนังนะครับก็จะเป็นเบาะหนังแบบปรับไฟฟ้านะครับผมเบาะสภาพตึงๆแน่นๆเลยและเก็บเดินได้ต่างๆอยู่แบบครบๆภายในออกโทนสีดำพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction มี push start มาให้เรียบร้อยนะครับผมหน้าจอนะครับพร้อม navigator แล้วก็กล้องมองหลังให้ครบๆแบบนี้ สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆทุกคนนะครับมาดูเป็นตัวกระบะสี่ประตูนะครับตัว Toyota Revo Rocco กันนะครับผมนะเป็นตัวกระบะ แต่งหล่อๆคันนี้นะครับผม คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะครับเป็นตัว สองจุดแปด จี นะครับตัว Rocco เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดแปด ลิตรนะครับ เป็นตัวแต่งหล่อๆมาจากของทาง Toyota เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเป็น เกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมนะครับไม่ง่ายไปน้อยๆนะครับคันนี้เพียง เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมได้ Revo Rocco เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ สองจุดแปด ไมล์น้อย เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับแคมเปญขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับผมดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะครับแล้วก็ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งร้อย อ่าขอมา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะครับผมนะใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อปรึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปชมตัวรถนะครับฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ตัวกระจังหน้าของเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะสีดำนะครับหล่อๆนะครับตัดกับสี เทาดำนะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับกระจังหน้านะครับโดดเด่นนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับผมโคมไฟใสๆสวยๆนะครับด้านล่างนะครับในส่วนของตัวไฟตัดหมอกแล้วก็ตัวชุดครอบไฟตัดหมอกนะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้เป็นตัว standard มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัว Rocco นะครับนะหน้าหล่อแบบนี้เลยนะครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับเปี่ยมสันคมชัดนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะครับหรือว่าเล่มชำรุดสูญหายนะครับ คันนี้บอกได้เลยว่าหล่อมากๆนะครับใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับราคาเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับใครรายได้สองเท่าของค่างวดก็ซื้อคนเดียวจบๆเลยนะครับ ล้อแม็กนะครับขอบสิบแปดนะครับเป็นแม็กสีดำหล่อๆแบบนี้นะครับ เข้ากันดีมากเลยครับกับตัวรถนะครับที่เป็นบอดี้สีดำนะครับนี่ ได้เป็นยางของ Bridgestone ไปนะครับยาง Bridgestone ได้เป็นยางปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เมื่อสักครู่นี้ เช็คให้แล้วรอบหนึ่งอ้าวโอเคนี่ครับปียางอยู่นี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับยาง ดอกยางยังลึกๆเหลือๆเลยนะครับซุ้มล้อนะครับหล่อๆจากทางโรงงานนะครับ แต่งมาแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามมากๆนะครับสีดำนะครับตัวรถ นะครับดุดันนะครับหล่อเท่นะครับผม ตัวฝาครอบกระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สีดำนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ ปรับพับไฟฟ้า นะครับ สัญลักษณ์ Hilux นะครับ สองจุดแปด นะครับ เป็นดีเซลขนาด สองจุดแปด ลิตรนะฮะ นี่สวยๆเลยนะครับ บอกได้เลยคันนี้นะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ มีฟิล์มแล้วก็มีคิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มือจับประตูนะครับวันนี้เจ้าของเดิมนะครับเขาไปติดตั้งในส่วนของตัว Kevlar มาให้นะครับ เป็นตัวกันรอยนะครับ สวยงามมากๆนะครับผม สำหรับตัวกุญแจนะครับ จะได้เป็นกุญแจรีโมทนะครับ เป็นกุญแจ keyless นะครับ แบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตควักให้ดูอยู่ในกระเป๋าสักครู่นะครับ อ่ะกุญแจเป็นแบบนี้นะครับผม พกกุญแจไว้ที่ตัวนะครับ แล้วก็ล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถที่ปุ่มนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมเข้ามา ชมภายในกันนะครับ ภายในเบาะนะครับปรับไฟฟ้านะครับ เป็นแบบแปดทิศทางนะครับ ตัวเบาะนี่คือสภาพสมบูรณ์เลย นะครับ ใหม่ๆเลยนะครับนะรถใช้งานเพียง เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับผม นะครับดูตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าของฝั่งคนขับนะครับ นะครับ ตัวเบาะก็ใหม่สมบูรณ์นะครับผมตะเข็บเดินด้ายต่างๆ อยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับ มี push start มาให้นะครับ อยู่ที่ขวามือ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ มีในส่วนของ cruise control ล็อกความเร็วนะครับ รับสายวางสายปรับเครื่องเสียงได้นะครับ ที่ซ้ายมือ ส่วนตรงขวามือปรับในส่วนของตัวหน้าจอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ จะขึ้นไปนั่งแล้วก็จะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูกันนะครับ เหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทได้เลยนะครับ อ่าเครื่องยนต์ปกติสตาร์ททีเดียวติดนะครับ นะสวยๆเลยตัวตัวเรือนไมล์นี่สวยงามมากๆนะครับ กราฟิกเขา นะครับดูดีนะครับ เจ็ดหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะครับ ตัวเครื่องเสียงนะครับ หน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับผมมีระบบนำทาง Navigator แล้วก็กล้องถอยนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยตัวกล้องก็ทำงานนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ มีเส้นสายการกะระยะนะครับ ตัวแอร์นะครับได้เป็นแอร์ปรับอุณหภูมิแบบอัตโนมัตินะครับ แสดงผลแบบดิจิตอลแบบนี้นะครับผม ด้านล่างนะครับมี power outlet นะครับสองจุดนะครับตรงนี้ อ่ามีทั้งหมดสองจุดด้วยกันนะครับ ที่วางแก้วนะครับ เกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นขั้นบันไดนะครับ สามารถ change เกียร์แบบบวกลบตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ามีโหมดโหมด Eco Mode Power Mode นะครับผมให้ด้วยนะครับ ด้านหน้านะครับ มีที่วางของนะครับ เป็นเก๊ะนะครับสองจุด นี่นะครับ ตัวนี้ถือว่า อเนกประสงค์มากๆนะครับ ตัวนี้ก็เปิดไฟแบบอัตโนมัตินะครับ ไฟสูงต่ำอัตโนมัติด้วยนะครับ ตัวดูตัวที่แผงด้านบอร์ดด้านบนนะครับ สีคือไม่ซีดไม่จางนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ สวยๆเลยนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ แผงกั้นประตูก็ตกแต่งด้วยสีดำนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องไว้ก่อนนะครับ แผงกั้นประตูตกแต่งสีดำแบบนี้นะครับ ผมมีสีดำ piano black นะครับ ตรงนี้เป็นวัสดุบุนุ่มมานะครับตรงนี้ดูหรูหรามากๆนะครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้าเป็นออโต้ทั้งสี่บานเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดโครงสร้างตัวรถนะครับ ดูน็อตด้านแก้มแล้วก็ซอกหลืบตัวรถนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่ น็อตไม่เคยขยับไม่เคยแกะนะครับ คันนี้ก็คัดรถมาให้แล้วนะครับรถสวยๆเกรด A นะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับเรียงตัวแบบครบๆแบบนี้เลยนะครับการันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับ นะสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับกับตัว Revo Rocco ไมล์เพียง เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะครับ เจ็ดหมื่น กว่าโล ผ่อนเริ่มต้นนะครับผมเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสามพัน ต้นๆนะครับผมนะ เบาะด้านหลังก็สภาพสมบูรณ์เลยนะครับตึงๆแน่นๆนะครับ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดยังใหม่อยู่เลยนะครับผมนะได้ไปนี่คุ้มค่ามากๆนะครับเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะนี่ตัว Revo Rocco ด้วยนะครับตัวนี้ดึงออกมาเป็นที่วางแขนนะครับแล้วก็ วางแก้วน้ำได้สองใบนะครับมีแอร์แถวหลังให้ด้วยนะครับผม เพดงเพดานก็สะอาดสะอ้านนะครับน่าใช้มากๆเลยนะครับผมสำหรับตัว Rocco นะครับ นะใครที่เป็นสายพ่อบ้านนะครับสายครอบครัวนะครับหรือแล้วก็มีบรรทุกบ้างนะครับผมคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่น่าจะตอบโจทย์นะครับผมนะ นะครับรถ ดูตัวโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับซอกหลืบเดิมๆนะครับ การันตีโครงสร้างนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะครับรอยอาร์คตรงกระดูกงูตรงนี้นะครับอยู่แบบครบๆแบบนี้เลยนะครับของเราคัดรถสวยเกรด A มาให้แล้วนะครับ ด้านหลังนะครับแปะสติกเกอร์ Rocco นะครับแล้วก็มีตัว sport bar นะครับนี่คือเป็นชุดแต่ง นะครับมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Rocco มีชุดแต่งแบบนี้อยู่แล้วนะครับ นะครับสวยมากๆนะครับนี่นะครับดูสปอร์ตดูหล่อเลยนะสีดำนะครับเข้มๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังสัญลักษณ์ Revo นะครับอ่าไฮลักซ์ ไฟเบรกนะครับสภาพใสสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ นี่ด้านหลังก็มีไฟเบรกรุ่นที่สามนะครับมือจับ ด้านท้ายนะครับจะมีในส่วนของตัวกล้องมองหลังมาด้วยนะครับนี่โลโก้ทุกอย่าง ทุกตัวสอนอยู่แบบครบๆแบบนี้นะครับ มาดูในส่วนของตัว liner กันหน่อยนะครับ ดูตัว liner นะครับ นะสภาพสมบูรณ์เลยนะครับ คันนี้ก็ดูจากสภาพพื้นผิวแล้วนะครับไม่ค่อยได้ผ่านการบรรทุกหนักนะครับส่วนใหญ่น่าจะใช้น้อยนะครับน่าจะส่วนไหนตัวใหญ่น่าจะนั่งขนคนซะเป็นส่วนใหญ่นะไม่ค่อยได้บรรทุกหนักนะครับ นะใหม่ๆเลยนะครับด้านหลัง โลโก้ทุกอย่างสติกเกอร์คือสวยๆเลยนะครับตัว Rocco นะครับอันนี้เป็น จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ซุ้มล้อเดิมๆแบบนี้เลยนะครับหล่อๆ sport bar หล่อๆแบบนี้นะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ดูตัวหัวน็อต นะครับผมให้ดูทุกซอกทุกมุมผมพาดูทุกจุดนะครับเหมือนได้มาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์นะครับนะได้รถสวยๆเกรด A นะครับโครงสร้างเกรด A นะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ คันนี้ก็ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะครับผมได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ นี่ครับหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะซอกหลืบเดิมๆนะครับออกรถได้ทุกอาชีพนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับหรือว่าพนักงานบริษัทนะครับผมข้าราชการนะครับติดต่อปรึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับออกรถได้ทุกอาชีพนะครับมีไฟแนนซ์รองรับนะครับ พี่เป็นคนไหนอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมาดูรถตัวจริงสามารถจองรถคันนี้แล้วเดี๋ยวให้ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านได้เลยนะนี่ดูโครงสร้างครับ เดิมๆแบบนี้นะครับน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ สวยๆเลยนะครับสีดำหล่อๆแบบนี้นะครับจะเป็นของใครนะครับต้องรีบติดต่อเข้ามานะครับ คันนี้ก็มีการตรวจนะครับตรวจรถโดนใจนะครับตรวจทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการนะครับอันนี้มีช่างข้างนอกมาตรวจสอบให้แล้วนะครับเป็นช่างของผู้ชำนาญการนะครับมาตรวจสอบรายละเอียดนะครับคันนี้ได้โครงสร้างแล้วนะครับเป็นห้าดาวนะครับมีสูงสุดห้าดาวคันนี้ได้ห้าดาวเลยนะตรวจสอบมาแล้วไมล์น้อยเกียร์ออโต้นะครับผม มาเดี๋ยวมาดูรายละเอียดภายในห้องเครื่องกันต่อนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับก็เป็นดีเซลขนาด สองจุดแปด ลิตรนะครับนี่ครับดูเครื่องยนต์นะครับภายในคือสวยๆเลยนะครับ แบตเตอรี่ก็ใช้งานนะครับได้ปกตินะครับแต่ว่าได้ยังไงเดี๋ยวเราตรวจสอบให้อีกทีหนึ่งนะครับเรื่องของเหลวต่างๆเดี๋ยวเราดูแลให้รอบหนึ่งนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับ มาร์คสีตามสีอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับ จุดน็อตต่างๆนะครับด้านในนะครับไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแกะนะครับ ตัวน็อตที่ฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะ นะครับตัวฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเลเบลตัวรถอยู่ครบๆไม่มีรอยสาดสีหรือรอยพ่นสีนะครับ นะครับตัวฝากระโปรงเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูน็อตนะครับจุดนี้ไม่มีขยับไม่มีแกะนะนี่ครับให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ ตัวสติกเกอร์นะครับมอกแล้วก็เพจตัวรถนี่ยังอยู่แบบครบๆแบบนี้นะครับ ตัวน็อตมาร์คสีตามสีตรงหัวตรงหัวน็อตนะก็อยู่แบบครบๆแบบนี้นะ นะครับดูในส่วนของตัวคานนะครับดูสังเกตตรงรูกลมๆพวกนี้ครับ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับนะรถไม่เคยชนหนักนะครับเข้าถึงโครงสร้างมาก่อนนะครับ นะครับสภาพสวยๆนะครับคานตรงๆนะครับ คานหม้อน้ำตรงๆแบบนี้เลยนะครับจุดน็อตต่างๆนะครับ หัวน็อตยังคมกริบนะครับไม่มีร่องรอยการงัดแงะของเครื่องมือช่างประแจใดๆนะ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัว Toyota Hilux Revo สองจุดแปด ตัว G นะครับปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า คันนี้นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเกียร์ออโต้ไมล์เพียง เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะครับ ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพัน ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า สนใจคันนี้ติดต่อปรึกษาเพิ่มเติมได้เลยผมบอยเพชรยนต์ยินดีให้บริการครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ